นะครับขออนุญาตนะครับก็เป็นเจ้า Sky Grasper นะครับวันนี้แสงอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับที่เราอยากจะ ประกอบให้มันเข้าที่นะครับแล้วก็ ประกอบเข้ากับเจ้า aliestrike ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะ ให้เป็นตัว The แบกอาวุธอย่างที่เราต้องการนะครับที่เราดู จากในเล่มมานะครับก็โอ้ดูยากจังเลยนะครับแสงไม่โอเคเลยนะครับ ก็ แล้วก็อยากจะประกอบขึ้นรูปกับเจ้าตัว พระเอกของเรานะครับก็คือเจ้าอาลี นะครับซึ่ง คราวที่แล้วผมไปซื้อผิดนะผมน่าจะซื้อตัว Strike Root ตัวนี้มาหรือว่า เป็น aliestrike ตัวไหนมาไม่แน่ใจนะ อ๋อไม่ได้ซื้ออาลีผมซื้อผิดตัวมานะครับทำให้เราประกอบไม่ได้นะครับแล้วก็วันนี้ก็เรียบร้อยนะครับจริงๆเราก็ถือว่าเราพร้อมแล้วกับการที่จะประกอบเจ้า aliestrike กันนะครับกับตัว skygrasper ซึ่งจะเกิด โหมดของอาวุธเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งตอนนี้สิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับผมก็คือว่า ผมดันทำ part ที่เป็น part ประกอบ หัวไหล่หายนะครับเพิ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากเพิ่งเป็นเรื่องที่ จี๊ดมากเพราะว่า เราทำมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อที่จะได้ ทำ part หุ่นยนต์ให้สมบูรณ์แบบเนาะ แต่ว่าปรากฏว่าทำ part อะไหล่ตัวที่เป็นตัว หัวไหล่หายฮะ จี๊ดใจมากนะ ครับก็ แล้วก็อยากจะประกอบขึ้นรูปกับเจ้าตัว พระเอกของเรานะครับ ก็คือเจ้าอารี นะครับ ซึ่ง คราวที่แล้วผมไปซื้อผิดนะ ผมน่าจะซื้อตัว Strike Loose ตัวนี้มาหรือว่า เป็น aliestrike ตัวไหนมาไม่แน่ใจนะ อ๋อไม่ได้ซื้ออารีผมซื้อผิดตัวมานะครับทำให้เราประกอบไม่ได้นะครับ แล้วก็วันนี้ก็เรียบร้อยนะครับจริงๆเราก็ถือว่าเราพร้อมแล้วกับการที่จะประกอบเจ้า aliestrike กันนะครับ กับตัว skygrasper ซึ่งจะเกิด โหมดของอาวุธเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งตอนนี้สิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับผมก็คือว่า ผมดันทำ part ที่เป็น part ประกอบ หัวไหล่หายนะครับเพิ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก เพิ่งเป็นเรื่องที่ จี๊ดมาก เพราะว่า เราทำมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อที่จะได้ ทำ part หุ่นยนต์ให้สมบูรณ์แบบเนาะ แต่ว่าปรากฏว่าทำ part อะไหล่ตัวที่เป็นตัว หัวไหล่หายฮะ จี๊ดใจมากนะฮะ ยังไม่นึกไม่ออกว่า จะมีชิ้นไหนช่วยประกบได้นะครับ ต้อง ลองดูก่อนนะเพราะว่าชิ้นที่มันมีทั้งหมดเนี่ยมันไม่น่าจะประกบได้เลย นะครับงั้นก็แต่ว่ายังมีบางฟอร์มที่สามารถตั้งได้นะครับ ก็คือเป็นฟอร์มของการที่จะติดอาวุธหนักตัว เจ็ตไอพ่นด้านหลังนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองดูกันว่า ประกบแบบไม่เต็มฟอร์มเนี่ยผลมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ เป็น part นี้เนาะที่ผมจะเอามาประกบนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเอาตัวแพ็คที่จริงๆมันควรจะอยู่ด้านนี้เนาะ นะฮะเปลี่ยนมาลองใส่ด้านนี้แทนนะครับว่า เข้าได้ไหมซึ่งมันก็คงเข้าได้แหละเพราะว่ามันแค่สลับ แขนซ้ายกับแขนขวานะครับทำให้แขนขวาก็จะดูมี ยังมีมิติอยู่นะครับ มันทำไมกันไม่ขึ้น ขอดูหน่อย ทำอะไรผิดไป ตัวแขนขวา ตัวนี้ ต้องอยู่อันนี้ ถูกเนี่ย แขนดูยก น้อยกว่าที่ควรจะเป็น วันนี้อยู่ทางนี้ อยากเป็นแทน อย่างนี้ ก็ดีหลุดทุกอย่างนะฮะหลุดเฟรมด้วยนะครับปกติผมเอาตัวผมเป็นเบสในการทำเนาะ โอเคอะไรว่ามันไม่โอเค ถ้าเห็นยอดเงินที่เสียไปกับหนึ่งทั้งความผิดแล้วก็วันก่อนอัดซะอีกหนึ่งตัวหักไปเลยนะฮะ ก็จะเรียกว่าเจ้าตัวนี้ถือเป็นตัวที่ลงทุนเยอะมากนะ เพื่อที่จะให้มันเต็มฟอร์มเท่ๆอย่างนี้นะครับก็ตอนนี้ได้แขนมาแล้ว นะครับเรียบร้อยเท่ๆนะครับ ก็ทางนั้นเราก็ต้อง modify เขาเป็นอย่างนี้นะครับพร้อมกับ เดี๋ยวต้องไปเอาแบ็คหลังมาช่วยนะครับเพื่อที่จะให้เขาถือ อาวุธได้เพิ่มนะครับซึ่งอาวุธตอนนี้เราคง น่าจะ ไหนๆมาถึงขั้นนี้แล้วเราต้องประกบให้ครบนะ ทีนี้ก็จะไปประกบด้านหลังของตัวลูก นี่ นะฮะไหนๆซื้อมาแล้วนะครับ เขาจะประกอบได้2ฟอร์มก็คือฟอร์มสีเขียวกับฟอร์มสีฟ้า แต่เนื่องจากความที่ เราลงทุนไปเยอะเพราะนั้นเราต้องเอา ทุกอันมาประกบรวมกัน นะครับให้เต็มฟอร์มให้หมดนะฮะมัวตัวไปบ้างแต่ไม่เป็นไร นะฮะอันนี้ อ๋อ ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้เขาเห็นก็จะอาจจะแบบว่าเฮ้ย อะไรของมึงนะฮะแต่ว่า ถ้าเป็นสายแบบ มันแม่งมาแล้วอ่ะจะให้เอาอะไรออกก็คง ทำใจไม่ได้อย่างเราก็ยัดไปให้เต็มฟอร์มให้หมดนะฮะ นะ อาวุธมันเยอะมากเลย ควรใส่อะไรให้เข้านี่นะ ดาบ ซ้าย ดาบขวา ดาบขวาห้อยได้ไหม ดาบก็ห้อยไม่ได้นะฮะเพราะว่าดาบจริงๆเขาจะ ติดแพ็คหลังอีกตัวหนึ่งเนาะไม่ใช่ตัวนี้เนาะ เขาจะเป็นแพ็คหลังตัวนี้ที่จะขึ้นหลังแทนตัวเจ้า ปืนเมื่อสักครู่นะฮะ ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรนะครบแล้วก็ อาจจะซีจ้าบเสียดายตังค์นะครับเพราะว่า ตัวเขาเองมีอาวุธเยอะมากนะครับมีฟอร์มของอาวุธอีกเยอะเป็นสไตล์รูทที่มีตัวบินข้างหลังอีกนะครับแต่กลายเป็นว่าเรา อาจจะทำให้ เขาออกมาได้ไม่ดีพอนะฮะเขาก็เลยจะก็ออกมา อีเก้อีกังแบบนี้นะครับก็เดี๋ยว เสร็จแล้วคงต้อง ไปปรับ format ถ่ายรูปกันนะดูเอาอะไรครับยังเหลือเยอะมากนะเพราะว่ามันจะเป็นตัวแพ็คหลังแบบคล้ายๆเนี้ย เท่ๆครับแต่นี้มันเป็นตัว HD มันก็ HG มันก็จะได้ระดับหนึ่งเนาะตัวนั้นมันเป็น RG นะครับเสียดายว่ามันก็เป็นตามที่เขาบอกจริงนะว่ามันเนื่องจากมันเป็น RG ตัวที่มันไม่ แข็งแรงนะฮะมันก็เลยออกมาแบบ ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะแต่เราก็จะได้ตัว skygrasper ตัว ยานขนอาวุธนะครับที่จะเอามาประกบให้เขาดาบนี่ควรต้องถือแหละผมว่านะ เดี๋ยวเราคงจะต้องจัดฟอร์มให้ถือดาบให้ได้นะครับแล้วก็ ถ่ายรูปนะครับแล้วก็เสียดายตัวนี้เองก็ติดไม่ได้นะครับเพราะว่าผมทำ ชิ้นส่วนอะไหล่ตรงนี้หายไปนะครับก็เสียดายนะครับแต่ก็ สำหรับแฟนนะผมว่ามัน เรียกว่าอะไรเดีย มันก็จำเป็นต้องมีนะเพราะว่า คนที่ชอบอะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะแบบว่าเฮ้ยแล้วทำไมเราต้องไม่ซื้อหรือไม่มีนะเพราะว่าถ้าเราเป็นแฟนที่ดูภาคนี้อยู่แล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือการที่จะต้องมี หุ่นพระเอกโดยเฉพาะฉากที่มันประกบอาวุธนะครับมันเป็นฉากที่ เท่มากนะ ถ้าผมมีภาพอะเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพให้อีกทีว่าเฮ้ย ทำไมผมถึงได้รู้สึกว่ามันเท่มากทำไมผมต้องดิ้นรน ไปหามานะจนเพื่อที่จะ ให้เขามี มีตัวนี้ขึ้นมาแล้วกันนะครับ ก็ เดี๋ยวผม insert ภาพให้ต่างหากนะครับ เพราะว่า ยังเหลืออีกหลายอย่างที่จะต้องประกบให้เสร็จเนาะแล้วก็เดี๋ยวถ้าทำเสร็จแล้วยังไงเดี๋ยวถ่ายรูปโชว์กันอีกที วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ฉากอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับ แต่ถือว่าก็อยากเล่าสู่กันฟัง แล้วก็ทำสำเร็จสักทีกับเจ้า aliestrike พร้อมด้วย skygrasper นะครับ แม้มันจะดูทรงแปลกๆนะครับ มีความ mix and ไม่ match ทั้งหลายแหล่ที่ผมทำอยู่นะครับ แต่ก็ ไม่รู้สิ ถ้าเป็นแฟนผมถือว่าสมใจอยากนะครับ ว่า วันนี้ได้อย่างที่ต้องการแล้วนะครับ แล้วก็ จังหวะการยืนการอะไรต่างๆนะครับ ก็ไม่ได้ง่อยแย่จนถึงขั้นที่คนอื่นบอกซะทีเดียวนะครับ มันก็น่าจะไปจัด ฉากยืนคู่กับเพื่อนๆได้อย่าง ไม่เคอะเขินกับพวกเจ้า gundam วิงนะครับ หรือไซรูตัวด้านหลัง นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยว insert รูปกัน ขอบคุณครับ นะครับ ก็เป็นตัวนี้เป็นปืนที่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเหลือว่า พอมาประกบหลังนะครับ อันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะ มีในคู่มืออยู่แล้วนะครับ ก็จะเอาปืนมาประกบด้านหลัง นะครับ พี่เขาก็จะมีอาวุธชุดที่1เป็นแบบนี้นะครับ เท่ๆนะครับ อีกอาวุธหนึ่งจริงๆที่เราอยากได้คือหัวไหล่นะครับ จริงๆมีคนเตือนเยอะมากนะครับ ว่ามันเป็นตัวที่ ค่อนข้างง่อยนะฮะ ก็คือหมายถึงว่า จังหวะของเอวกับขาเขา อาจจะไม่แข็งแรงเพียงพอที่จะแบกอาวุธนะครับ เดี๋ยวเรา ประกอบเสร็จสิ่งที่เราจะต้องทำใน เฟสถัดไปก็คือการที่เอาตัว เรียกว่าอะไรเดีย เอาตัวของ ตัวค้ำหลังนะครับ มาค้ำเอาไว้นะครับ อันนี้ก็จะได้ ชุดปืนชุดที่1แล้วนะครับ แต่จะต้อง ฝากพี่เขายืนพิงกำแพงหน่อย อนุญาตดันนิดนึงนะฮะ เดี๋ยว ล้มเข้ามาจะเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย นะครับ อันที่2คือหัวไหล่ จริงๆหัวไหล่เนี่ยมันจะต้อง ติดบนฐานนี้เนาะ แต่เสียดายว่าผม เข้าใจว่าผมน่าจะทำตัวนี้หลุดไป เห็นหรือเปล่าไม่รู้ นะฮะ ตรงบริเวณนี้นี่ ว่ามันเป็นตัวที่จะต้องประกบหัวไหล่นะฮะ ซึ่งผมก็จำไม่ได้ว่า ไปเก็บไว้ไหน เพราะว่าผมซื้อแยกมา2ทีนะครับ แล้วก็ มันทิ้งเวลาห่างกันนานมากนะ เพราะผมซื้อผิดนะครับ ก็เสียดายนะครับ แต่ว่า เอานะครับ อย่าไปเสียใจนะครับ ก็เดี๋ยว เราลองดูว่าเราพอจะประกอบฟอร์มเขาเป็นฟอร์มไหนได้อีกนะครับ ผมขออนุญาตดูคู่มือ เจ้า skygrasper นิดนึงว่าถ้าหัวไหล่มันไม่ใช่ เจ้าไอพ่นเจ็ตนี่มันประกบเป็นตัวอะไรได้ นะครับงั้นเราเปลี่ยนไหล่ ขวาชุดที่เป็นดาบใหม่ก็ได้นะ ไม่ได้อีก บะเทวะ ชุด ไม่ได้อีก
เรียบร้อยไปแล้วนะครับ เจ้า aliestrike ของเรานะครับ
ผมหาวิธีแป๊บนึงนะ
ที่บวกกับ skygrasper จนมันเป็นสมการของ Alie บวก skygrasper เท่ากับ Perfect Gundam เนี่ยผมว่าก็สวยดีนะครับ แม้น้ำหนักของที่มันแบกมันจะเยอะไปหน่อย แต่ผมว่ามันก็ตัวมันเองไม่ได้ห่วยนะ เพราะว่า ของที่มันแบกมันเยอะเกินไปเนาะแต่ถ้าจะมาพัฒนาเอวพัฒนาขาให้ใหญ่ มันก็จะเสีย figure เสียรูปทรงของมัน ผมว่าก็อาจจะไม่ควรเนาะในมุมของผมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ วันนี้สำหรับผมผมถือว่าโอเคแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปหา gundam base ดีๆ สักอันนะครับ มาแบกอาวุธให้มันนะครับ มาแบ่งอาวุธไปวางบ้าง หรือ หาตัว เรียกว่าตัวจับตัวขาตั้งของ gundam ทั้งหลายแหละมาช่วยมันหน่อย เพราะของมันเยอะจริงๆนะครับ ใครที่เป็นสายแบก ผมว่าตัวนี้คุ้ม คุ้มพอๆกับ อีกตัวหนึ่งที่มีโล่4อัน ผมจำไม่ได้ว่ามันรุ่นอะไรนะ ผมลืมนะครับ ว่าเดี๋ยวอันนั้นจะเป็นอันถัดไป Thunderbolt นะน่าจะไม่ผิด นะครับ แต่ว่าจริงๆผมเหลือบตามองอยู่คือ ยังเหลืออีกผมเข้าใจว่าที่ยังไม่ประกอบอีกประมาณสัก 7-8 กล่องนะ ไม่รู้ว่า Thunderbolt จะได้เข้าเมื่อไหร่นะ เพราะว่าอันนี้ก็ยังเยอะอยู่นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ